ครับน้าตะวันครับชึบเอาชึบเอาครับ โอ้ยปวด
รุ่นนี้ ชึบเอาชึบเอาชึบเอาเลย <laughs> รุ่นนี้ เขามุ
พวก
เป็นไงครับคือเด
โอ้โหมันสุดยอดเลยพี่น้อง
ถือโฟดใหม่ <laughs>
ให้กว่า
ถ้าบ่
ให้กว่า ครับมันเกือบเกือบ เมิด เมิดกันหมายิงหนู เอ้ยผู้มักเผาเนาะพี่น้องเอ้ย โพดโพ่ครับอืม สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเนาะ กัดหญ้ามาขึ้นนี่ครับหญ้ายังบ่ต้องแห้งดีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ นี่ก็ควัดมาขึ้นครับ ควัดหากินยังนี่เงาอยู่ข้านี่หักอยู่ต้นอยู่ข้านี่ครับพี่น้อง โอ้ย อยู่ป่านี้แหละครับ นี่ครับผม ขุยมันอยู่นี่นี่แหละครับ ห้อยแหลกเอเล่ครับเป็นกระบวนเป็นทางอยู่นี่พี่น้อง ป่านี่อยู่ข้านี่นะครับผม แต่ล่มล่มล่มอยากอยากแห้งเนี่ยจะน้อยนะครับพี่น้อง มันเป็นน้ำไอ้ อันนั้นบ่ครับ เผาไฟทางบนบ่ครับ โอ้ยสอดป่าอยู่ข้ามากพี่น้องเลย กระโพดโพดนะครับผม เขาเกี่ยวเขาแล้วเมื่อวานนี้ครับพอดีพวกดักกับดักหนูลงครับเมื่อวานนี้ ก็เลยจำเป็นต้อง ย้ายขึ้นมาพี่ครับพี่น้อง รถจอดอยู่นั่นพี่น้อง ไม้หนูก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม ผู้ชายตกปลาหาหนูครับผม มาหาหนูคือเก่าเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็โอ้โหหนีไฟมาแต่ว่าควันยังมาถึงอยู่เลยพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งหมายิงหนูครับ มากับ น้าตะวันครับเมื่อนี้น้าตะวันเดินทางมาจากพุนละครับ ไอเส้นบางหน้าตาดบางบางพี่บางหน้าตาดพุนละครับผม มาเบิ่งหมายกันครับพี่น้อง หมาย ในป่า ยูค่าครับ กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินพี่น้อง นี่ครับห้อยควัดกินเมื่อคืนนี่แหละครับผม บางๆครับพี่น้องแต่ว่าพุ่นนะควันควันพี่น้องเอ้ย ยังทะลุมาอยู่ กว้างใหญ่ไพศาลสิไล่หนูจนบ่บัดนี่ จักสิไปจังใดมาจังใดล่ะครับพี่น้อง รอเลาะหาไปเรื่อยแล้วครับ มันเป็น ป่ายูค่าแห่งครับผมโอ้นี่กะโอ้ห้อยกินควัดหอยอยู่พี่น้อง โอเคครับแสดงว่ามีครับพี่น้อง นี่นี่ครับถึงเนื้อก็หกครับพี่น้อง แต่สิบูแตกบ่ครับ โอ้ยกระยากัน มาเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งก่อนละพี่น้อง รู้ทีมงานเขาจะไปยังไงมาจังไดครับ โอ้ ไปหากินเพียบครับ อืม นี่ป่านี่เฮ้ยไดบุครับ สั่นสิบแตกโคบบ่มาแรง นี่มีป่าหญ้าค่าอีกดอนหนึ่งครับนี่ หรืออยู่นี่กับบ่รู้ครับ โอ้ยให้ขาขาขัดควัดกินอยู่พี่น้อง โอเคครับผม ได้รุ่นครับ ได้รุ่นได้รุ่นโอ้โหเจอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม คุยมันคักๆแล้วพี่น้อง เอาละครับ มาแรกได้รุ่นมาแรกได้รุ่น เห็นขุยมันแล้วแสดงว่าหนูแถวนี้ยังพอมีครับพี่น้อง โอเคครับผม โอ้ฝุ่น นี่ครับ ห้อยควัดกินครับหวังว่า ยังบ่ทันง่ายนะ อาจสิบ่ง่ายนะ เพราะว่าหาหนูแห่งนี้กินดีกว่าครับหนูเปียกมันกุยครับผม ถ้าพุ่นเขาดักหนูเราไปได้ <laughs> ก็เลย ง่ายง่ายหนีมากครับ มาหาเลาะเบิ่งว่า ในดง ป่ายุค่านี่ มีหนูบ่ครับ ถือว่าใช่ได้ครับนี่กับป่ายาค่า โอ้ยแต่พุ่นยังทงบักกว้างเลยครับพี่น้อง อันนี้กับป่ายาค่า โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ มีหากินป้าปลายครับ ตัวอยู่ตัวไปแล้วครับหนู โอ้ใส่เรื่องอยู่ครับ ไปครับผม เดี๋ยวหา มองจอดรถดีๆก่อนครับ ได้รุ่นได้รุ่นพี่น้อง รอติดตามมื้อแรงครับเดี๋ยวพบพ่อกับน้าตะวันก่อนครับผม เดี๋ยวไปหาไอ้ มองจอดรถ น้าตะวันก่อนครับติดตามครับผมมื้อแรง ได้เวลาแล้วพี่น้อง เออน้าตะวันเอาแล้วเว้ย
สีตึงๆจังหน่อย
ไปครับผม หมายมันอยู่ใกล้พี่น้องเอาดังบ่ได้ครับ พบพ่อกันอยู่หมายแล้วครับผม ไป มองอายุค่าที่ผมว่านะน้าตะวัน ใช่ไหม ผมไปพี่ กินน้ำจะเข้าก่อน ตัวแรกแหกมันพี่น้อง เขามาไกล จังไหมครับ ระยะสองเมตรพี่น้อง เกือบสองเมตรครับมีหญ้าบังครับ แต่ว่าในสายตานี่แนมเห็นครับแต่ว่าบ่รู้กล้องสิแนมเห็นบ่ ก็ขึ้นเต็มตัวแล้วพี่น้อง ก็คิดว่ามันสิบ่เข้ามาแล้วครับ ตัวแรกจะไหนก็ต้องเอาไว้ก่อนพี่น้อง กันฟ้าวครับ ไปครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผม ติดตามครับ แล้วครับพี่น้องโอ้ย เดินทางผิดชีวิตเปลี่ยนครับ ทางผมมันแปลนแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าตะวันนี่ยิ่งชิบเอาชิบเอากับปล่อยย่างไปกวนเพิ่นครับปล่อยเพิ่นยิ่งครับทางพุ่น ผมว่าประมาณสี่หาแล้วหน้าตะวัน โพดโพ่ครับพุ่นนะ เสียงว่าชึบฉับชึบฉับชึบฉับไปทางพุ่นครับ โอ้หมานครับหน้าตะวันมื้อนี้ เบิ่งกระหูแล้วครับ อยู่คนละฝากพี่น้องแต่ของผมนี่มันแปลนครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่ ไม่มีอย่างครับนี่ หกข้างหน้าครับพ่อย่างมาแล้วแปลนครับพี่น้อง โอ้ย ไปครับผมถ่ารุ่นกับหน้าตะวันครับมื้อนี้
เป็นไงครับคือได้
โอ้โหมันสุดยอดดีพี่น้อง
ถือโฟดใหม่ <laughs>
ให้กว่า
ถ้าบ่
ให้ก็ ครับมันเกือบเกือบหามแล้วพี่น้องเกือบหามแล้วพุ่นนะ โคตรโพ่ครับ อยากกันยุ่งก็เอาไปอยู่ครับ นี่ฮักพ้นไม่ตีครับ ระหว่างที่ฐานาตะวันครับ นาตะวันก็ชึบเอาชึบเอาเข้ากันโอ้ย
ระวังอ่อนหนูอยู่ก็ว่ามันยุ่งจิตหามบินขึ้นขึ้นหมดเด้
โคตรพ่อครับยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุ่งหลายแห้งอู้เอายาง
ทาเพื่อนนี้ยืนทานี้ ต้องเอางาใหม่มาปัดอย่างนี้ครับพี่น้อง ไปครับผม โอ้เดี๋ยวก็
ไปต่อ
เมื่ออื่น เอฟซีสิมาอีก
มื้อนี้ก็เต้ยต้องจบเร็วเนี่ย
ครับผม ไปไปไป ไว้แล้วนี่
โอเค ไปยังยัง
โอ้
<laughs>
เย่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  ครับน้าตะวันครับชึบเอาชึบเอาครับ โอ้ยปวด
รุ่นนี้ ชึบเอาชึบเอาชึบเอาเลย <laughs> รุ่นนี้ เขาม้วนเลย
ปวดโพ่ครับ คือสิถึกใจเพิ่นดำมื้อนี่ ไปถึกดงหนูติ
เขาถึกมอง ยืนอยู่มองเดียวชึบเอาชึบเอา
ปวดโพ่ ขาที่ ยุ่งสิหาม
หลายคัก
อืมปลาอันหญ้าขนครับผม
ยาก็ยุ่งเบิดไปสองช่องเลย
ปลา เอาเอาใส่ถุงใส่ถุง
ตัวนี้มันอยู่นี่
เออนั่นน่ะมัน ตัวนี้สิว่าเท่าคักเด้ตัวนี้
เมนู
โอ้ สรุปผลงานของค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวครับ เวลาหน่อย มืออื่นมีภาระครับ เอฟ ซี ทางชลบุรีสิมาครับพี่น้อง จำเป็นต้อง เก็บกวาดแค่นี้แหละ โอ้ได้ยิ่งสมใจได้เพิ่น โอ้โพดโพครับ ที่เผาที่เผารถ
เอาไปถึกมองหนูหน่อย
โอ้ พอดีกินเลยรุ่นนี้ บ่หน่อยปานใดดอกรุ่นนี้ก็ได้ นี่แหละโตมันขวดแซ่บ ใหญ่กระดูกแข็งเด้ ไปครับผมพบพอกัน
มือน
มื่น มื่นก็คือคลิปนายละพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ทางชลบุรีสิมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดหนู จะได้เข้าบ้านครับจะได้พักผ่อนเนี่ยเดี๋ยวพาเพิ่น ลุยบ่ไหวครับ มื้ออื่นน่าจะเป็นครัวดึกครับ น้าตะวันเพิ่นว่าบ่ว่าง
เลยขอมามือนี้ก่อน
มาไอ้ มื้อนี้วันศุกร์ครับพี่น้อง เพิ่นขอมาวันศุกร์ก่อนเพราะว่าไอ้ วันอาทิตย์เพิ่นสิมีธุระถ้ามาวันเสาร์เพิ่นอาจจะไปเฮ็ดธุระบ่ไหวครับเพิ่นก็เลยมาก่อนครับพี่น้อง ก็เลยจัดให้เพิ่นซะจักหน่อยเพิ่นหาวแห้งครับ สมใจเพิ่นหาวอยู่ดอกพี่น้อง เอาน้ำลำไยลงมาหน่อยเด้อ เดี๋ยวสิถอนก่อนครับ จักสิถอนหรือจักสิเข่งโซดอกพี่น้อง ก่อนจะเข้าบ้าน โอ้ย เมื่อยดีพี่น้องเลย ไล่ยุ่งอยู่โอ้โห มันเป็นอะไรบุญนี่ก็ได้ เกือบยุ่งหามครับพี่น้อง ไปครับผมพบพอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้กับเวลาเมื่อเวลาครับผม ว่าจะใดบสุภาพก็ขอกราบโทษไอ้ขอกราบขอโทษขออภัยครับผม โอ้ลิ้นเริ่มพันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดยังไม่ได้ถอนกันเลย สวัสดีครับ